คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี วันที่ สิบห้า เดือนมิถุนาวันนี้นะคะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆนะคะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะต้อมลงคลิปแนวทางหวยฮานอยนะคะทุกวันนะคะมีฮานอยเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆมีสูตรวัดดวง สูตรวัดใจสามนอยนะคะแล้วก็เลขเด่นสามนอยเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็นำสูตรนั้นไปเลือกซื้อได้นะคะเพื่อนส่วนอันนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวค่ะวิ่งรูดตัวเดียวไปเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูผลของหวยฮานอยวันเมื่อวานกันก่อนนะคะรอบพิเศษนะคะเก้า สาม สี่แล้วก็สี่ศูนย์นะคะหลุดนะคะ สูตรเม็ดเดียวเมื่อวานหลุดทั้งสามนอยเลยนะคะไม่มีเลขหนึ่งเลยนะคะ รอบ ปกตินะคะหนึ่ง สี่ หกนะคะแล้วก็สาม สี่ ไม่เข้านะคะก็เลขหนึ่งก็เข้าหลักแค่หลักร้อยนะคะรอบปกติเนาะมาดูรอบ วี ไอ พี ค่ะสาม หก สองแล้วก็ศูนย์ เก้านะคะไม่เข้านะคะหลุด ทั้งสามนอยนะคะต้อมต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่รอและตามสูตรเม็ดเดียวนะคะฮานอยเมื่อวานนะคะเรามาดูของวันนี้กันใหม่นะคะต้อมขอตามตัวเดิมนะคะทุกท่าน วิ่งรูดนะคะเลขหนึ่งเนาะสูตรเม็ดเดียวหวยฮานอยรวมสามนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี วันที่สิบห้าเดือนมิถุนาวิ่งรูดเลขหนึ่งค่ะ มีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง และหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนๆต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะเพื่อนๆไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย